สวัสดีครับผมลุงยิ้มตาสว่างครับ ขอเสียงคนเสียงข้างมากของประเทศนี้หน่อยครับ ใช่เสียงข้างมากไหมครับ ถ้าใช่ขอเสียงดังๆไปถึงสุรยุทธ์จุลานนท์หน่อย แสดงว่าไม่กลัวตาย นะครับ ขอออกตัวนิดนึงจริงๆวันนี้มาในฐานะคนขับรถของดาบชิด นะครับ ดาบชิดก็บอกลุงยิ้มช่วยขับรถกันมาหน่อย สู้มาหลายปีแล้วปืนก็หมดไป3กระบอกแล้วจำนำแม่งหมดก็ยังไม่ได้ประชาธิปไตยจริงๆนาที ก็เลยขับรถมานะครับจริงๆแกนนำก็คือดาบชิดตามูล นะครับผมเป็นส่วนร่วมกับพี่น้องนะครับ รวมถึงเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณดาชัยนะครับพลังลำปาง นะครับแล้วก็มีท่านสจมามีพี่แป๊ะบางสนาน นะครับมีอ้อมก็รออยู่ หลายๆคนนะครับวันนี้ขอบคุณแม่วรรณาเจ้าของงานนะครับแล้วรู้สึกจะเป็นน้องอาร์มอีกคนหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าพี่น้องเคยเจอผมที่สูงเม่น ผมเคยไปเวทีสูงเม่นนะครับ และผู้ปราศัยที่ร่วมกับผมก็ติดคุกไปหมดแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ อาจารย์สุรชัยพี่สมยงสมยศไปหมดแล้วยังเหลือลุงยิ้มเดี๋ยวจะตามไปเร็วๆนี้ นะครับแล้วก็คิดว่าผมก็คงไม่ไปคนเดียวเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องตามเข้าไปด้วย ก็จะได้ไม่เหงา นะครับประเทศนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือบุคคลสองสัญชาตินะครับก็คือชาติชั่วกับชาติสุนัขแม่งโดนถอดยศแล้วพี่น้อง นะครับมันโดนถอดยศเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากมันชั่วถูกไหมครับ จำได้ไหมครับ วันที่10 เมษายนเกิดอะไรขึ้น คนใจหมามันสั่งฆ่าประชาชน แมลงเข้าตาอยู่หน้าเวทีก็เลยลำบากหน่อย นะครับ จำแม่นไหมครับ เราจำแม่นนะครับเราจำแม่นแล้วเราก็จะเห็นว่าระยะหลังเนี่ยนะครับผมพูดจะไม่เยอะนะครับที่บอกดาบชิดไว้แล้วว่า วันนี้มาในฐานะ คนขับรถนะครับการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับไม่ได้เปิดให้ไปลบลาฆ่าฟันกับใครใช่ไหมครับเป็นวิถีทางประชาธิปไตยนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของคนรักประชาธิปไตยเพื่อจะรวมหมู่รวมกลุ่มรวมเหล่านะครับเพื่อร่วมกันทำมาจัดสรรแบ่งปันกันทำมาหากินใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ใช่นักเลงเราไม่ใช่ผีพนันที่เราจะไปอยู่ตามสนามม้าใช่ไหมครับ คนดีๆมันไม่ไปหรอกสนามม้าเคยเห็นไหมครับว่าคนดีไปสนามม้า ผมก็ไม่เคยเห็นนอกจากโคกผีพนันนะครับผีพนันมันชอบไปอยู่ในนั้นแหละถ้ามีสนามม้ามันก็ต้องมีเจ้าของคอกม้าแล้ววะ ใช่ไหมครับ การที่บุคคลบางกลุ่มเนี่ยไปรวมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันบอกในได้หลายอย่างนะครับทำไมหลังเวทีมีที่มีวินมีเพจด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมานะครับมันเป็นอย่างนั้นมีคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยพยายามจะนำพาประเทศไปสู่วิกฤต นะครับคนบางกลุ่มบางพวกพยายามจะนำพาประเทศไปสู่วิกฤตเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องตั้งหลักให้ดี ผมมาพูดกับพี่น้องไม่ได้ให้ไปหยิบตีนตบ หรืออะไรไปลบกับปืนนะครับวันนี้เราต้องตั้งสติให้ดี เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไอ้ม็อบพวกนี้มันทำอะไรไม่ได้ นะครับแม้กระทั่งรัฐบาลท่านสมัคร รัฐบาลท่านสมชายเราก็จะเห็นไอ้ม็อบพวกนี้เยอะแยะ นะครับมันก็จะออกมาไปล้อมทำเนียบบ้างไปชักดาบค่าทางด่วนบ้างประชาธิปไตยส้นตีนเลยค่าทางด่วนยังไม่จ่ายเลยแม่งจะไปยึดสนามบิน ถูกไหมครับ นั่นคือวิธีทางของเขานะครับเขาบอกว่าไอ้การที่ไม่ต้องจ่ายค่าทางด่วนเนี่ยเพื่อไปยึดสนามบินนั่นคือประชาธิปไตย ผมถามว่าคุณยึดสนามบินจนประเทศชาติชิบหายวายวอดแล้วได้ไหมประชาธิปไตย คุณล้มรัฐบาลได้เปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในกระบวนการเนี่ยเราจะเห็นว่าม็อบเหล่านี้ ไม่สามารถจะล้มล้างรัฐบาลได้นอกจากใช้ระบบ ตุลาการ ถูกไหมครับทุกรัฐบาลเราจะพังด้วยระบบตุลาการซึ่งมันวิบัติมานานแล้ว มันจึงเป็นเหตุที่ต้องมีการไปแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับจนมาถึงวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเหตุ ที่เขารัฐประหารที่สนธิบังรัฐประหารเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะแม่งอ้างอย่างเดียวแล้วว่าก้างปลาติดคอพูดไม่ได้ ถูกไหมครับจริงๆที่ม็อบที่จะมาเนี่ยนะครับ ม็อบที่กำลังจะมาเนี่ยคือเขาตั้งหลักเลยนะครับว่าเขาต้องการปะทะ เขาต้องการปะทะกับเรา เขาต้องการให้ทหารออกมา เขาต้องการยั่วยุเราพวกคนเสื้อแดงเนี่ยให้โกรธให้แค้น แล้วออกมาปะทะกับเขาเพื่อที่จะเป็นเหตุให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องมีสตินะครับมีเวทีที่ไหนนะครับอยากปลุกใจอยากสนุกอยากแสดงพลัง เราไปเดี๋ยวมีเวทีของนปช.นอกจากมีขอนแก่นแล้วก็มีที่สมุทรปราการ มีที่ลำพูนประมาณวันที่17เท่าที่ผมทราบนะครับแล้วก็มีของดาบชิดจะจัดเนี่ยแกนนำก็จะมากันครบที่เชียงใหม่ นะครับมาวันนี้คือเรามาให้กำลังใจกันผมยินดีนะครับกับพี่น้องแพร่ ที่วันนี้พวกเรายังอยู่กันปกติ นะครับยังไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหน ถ้านับจากนี้ไปถ้าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่จะบอกฝากผ่านสื่อนะครับไปยังผู้มีอำนาจทั้งหลายนะครับทั้งในระบบก็ดีทั้งนอกระบบก็ดีจะบอกว่าของฟรีแม่งไม่มีอีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง มันหมดเวลาของฟรีไปตั้งนานแล้ว นะครับ อยากรู้วิธีสู้ลองไปดูแถวทางภาคใต้ นะครับถ้าเขารัฐประหารมาผมถามว่าตีนตบมันจะไปสู้กับปืนได้ไหม มีสตินะครับ2 ชั่วโมงก่อนรัฐประหารเนี่ยไม่ต้องกลัวล็อกดาบชิดดาชัยจตุพรใครดอกใครโดนล็อกตัวหมดแล้ว ไม่มีทางได้ขยับนั่นคือวิธีสุดท้ายนะครับที่กระบวนการนี้จะทำ แค่โกรธว่ามึงโดนยึดที่ดินคืนแถว เขายายเที่ยง แค่นี้เหตุผล ประชาธิปไตยมันต้องเป็นการยอมรับเสียงข้างมากใช่ไหมครับ มันต้องยอมรับเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีเหตุผลไง ว่าเฮ้ยคนส่วนน้อยเนี่ยกลุ่มหนึ่งมันบอกมันจะเป็นใหญ่มันจะเป็นเจ้าของประเทศนี้มันจะมาแช่แข็งประเทศนี้ มันได้ยังไงคุณจะปิดประเทศคุณไม่สนใจใคร นั่นนะครับระบอบประชาธิปไตย พวกเราคนไม่ใช่ควายใช่ไหมครับไม่ต้องไปหาหญ้ากินในสนามม้าหรอก ถูกไหมครับ คือจะบอกก็เปิดหน้ากันมาคุย ว่าจะเอาอย่างไรถูกไหมครับวันนี้พี่น้องรออยู่ไม่กี่เรื่อง นะครับพี่น้องรออยู่ไม่กี่เรื่อง นับจากนี้มีหมู่บ้านเสื้อแดงพวกเราก็ทำมาหากินเราไปนะครับเราก็รวมกลุ่มให้เข้มแข็งนะครับรัฐบาลรอทำให้พวกเราอยู่ 2-3 เรื่อง ก็คือ1แก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกร้องที่เราไปตายกันเยอะแยะ98ศพ ใช่ไหมครับ2เรารอสัญญาณว่าจะลงนามกับศาล ICC เมื่อไหร่คุณสุรพงษ์ ถูกไหมครับอันนั้นเป็นคำตอบนะครับ พวกเราเป็นคนตายพวกเราตายถูกไหมครับ คือ7.5 ล้านนะไม่ได้อยากได้ที่อยากได้ก็คือไปเอาคนใจหมาที่มันสั่งฆ่าประชาชน มาลงโทษใช่ไหมพี่น้อง ขอแค่นั้น ขอแค่ความยุติธรรมคืนมานะครับวันนี้เรามีอำนาจทุกอย่าง นะครับฝากทุกๆฝ่ายที่เป็นนักการเมืองก็ดีนะครับเห็นใจคนที่ไปต่อสู้บ้างต้องอดมื้อกินมื้อสูญเสียทุกอย่างบางคนสูญเสียครอบครัว บางคนสูญเสียลูกเต้าสูญเสียชีวิตบางคนบาดเจ็บบางคนพิการ ผมสู้ตั้งแต่มีเมียจนเมียแม่งหนีแล้วแถมเอาเครื่องซักผ้าผมไปด้วยอ่ะพี่น้องคิดดู หนีเสือกไม่หนีเปล่าเสือกขนเครื่องซักผ้าไปด้วย แม่งไม่เหลืออะไรให้ผมสักชิ้นเลยกลับบ้านโมโหมากเลยมันลืมขนตู้เย็นผมโทรกลับไปบอกแม่ยายแม่แม่ช่วยให้มันมาเอาตู้เย็นไปด้วย คือสู้ทุกอย่างนั่นเป็นเรื่องจริงนั่นเป็นชีวิตจริงถูกไหมครับเราไม่ได้เรียกร้องอะไรเราเรียกร้องแค่ความยุติธรรม นะฮะความยุติธรรมคนที่อยากเป็นนักการเมืองก็ประกาศตัวออกมาไม่ต้องไปทะเลาะกันไม่ต้องไปกัดกันไม่ต้องไปแย่งกัน เรายินดีอยู่แล้วคนเสื้อแดงใช่ไหมครับ เพียงแต่การจัดสรรปันส่วนตำแหน่งนั้นต้องยุติธรรมด้วย ผมเจอน้องอาร์ม ผมบอกดาบชิดอาร์มสงสัยแม่งได้ดิบได้ดีไปแล้วตั้งแต่เวทีที่แล้วไม่เคยโทรหาผมอีกเลย พี่เจอถามน้องอาร์มได้เป็นที่ปรึกษาสสหรือยังยังละพี่กำลังทำผลงานอยู่ที่ปรึกษาสส จังหวัดแพร่ไปอยู่นู่นน่ะปากใต้ คืออย่างนี้มันไม่ใช่อะครับ ผมถามดาบชิดได้ตำแหน่งยังไม่ได้เป็นที่ปรึกษาใครก็ไม่ได้ วันนี้ถึงต้องขับรถปุเลงปุเลงปุเลงกันมาเพราะว่าเรามีน้ำใจต่อกันเรามีน้ำใจที่เราจะสู้ ถูกไหมครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่แต่ถึงเวลาเมื่อใดนะครับที่ประชาธิปไตยเราจะถูกแย่งชิงออกไป นะครับพวกเราก็ต้องกลับมาแล้วรวมกันแล้วรักกันให้มากขึ้น ใช่ไหมครับ วันไหนเขามาเสวนา เรามีโอกาสนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญให้ถามว่าหนึ่ง ประชาชนได้อะไร ประชาชนได้อะไร เคยถามให้ตัวเองไหมครับเราเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ยเราอยากได้อะไร นักการเมืองอะได้อะไร เราไม่รังเกียจที่นักการเมืองจะได้แต่สิ่งที่ได้ประชาชนต้องได้ด้วยใช่ไหมครับ วันนี้แค่บ้านเลขที่111ออกมาก็ปั่นป่วนปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์109ออกมายิ่งชิบหายเลยครับ พวกเราก็ได้นั่งดูนั่งให้กำลังใจท่านทักษิณชินวัตรถ้าพวกคุณกัดกันแบบนี้เมื่อไหร่เขาจะได้กลับบ้าน นักการเมืองยังแย่งชิงตำแหน่งยังไปเสนอหน้ายังไปเสอะยังไปกอดขากอดเข่าแม่งบินกันเที่ยวบินจะเต็ม วันก่อนก็เต็มครับแอร์เอเชียไปที่แม่สาย ผมดาบชิดก็อยู่ที่เชียงราย แต่ก็ไม่ได้เสอะเพราะรู้ฐานะตัวเองดี นะครับเพียงแต่ว่าคุณเข้ามาได้ส่วนนี้แบ่งให้ประชาชน นะครับวันนี้ถามว่ากระบวนการขับเคลื่อนของประชาชนเพื่อพรรคเพื่อไทย ยังทำงานอยู่ไหมทำครับ ถูกไหมฮะ เราเองเนี่ยเป็นคะแนนเสียงที่ไม่ต้องซื้อ จริงไหมครับพี่น้อง พวกเราน่ะไม่ต้องซื้อ ยังไงก็ไม่เลือกประชาธิปัตย์ถูกไหมครับวันนี้ในกระบวนการมุ้งต่างๆเราไม่ใช่เจ้าของพรรค นะครับเราไม่ใช่เจ้าของพรรคแต่เราเองเราก็ไม่สบายใจที่เราเห็น ผู้มีอำนาจมากัดกันขณะที่คนอีกกลุ่มก็พยายามจะมาล้มล้าง ถูกไหมครับคนอีกกลุ่มพยายามจะมาล้มล้าง นัดแล้วนัดอีกเขามาแน่ เขายั่วยุแน่ หลังจากนี้เขาจะปะทะกับตำรวจ เขาไม่ปะทะกับพวกเราแน่ถ้าพวกเราไม่ได้ไปปะทะกับเขา จุดนี้เขาจะปะทะกับตำรวจทันที เพื่อเป็นเหตุให้ต้องประกาศกฎอัยการศึก อย่านึกว่าเขาไม่รู้กันนะครับ แล้วเราถามตัวเองเนี่ย วันนี้เรามีตีนตบอยู่คนละอันเนี่ย มีหัวใจอยู่คนละอันเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ เราต้องยอมรับนะครับว่าการต่อสู้มันต้องมีแม่ทัพ ถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะเป็นแดงแบบไหน แดงบ้างไม่แดงบ้าง จะอยู่นอกคอกบ้างในคอกบ้าง วันหนึ่งเราก็ต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเมื่อเขามาแย่งชิงอำนาจ ประชาธิปไตยจากเราไป ถูกไหมครับเราต้องยอมรับว่าถึงวันนั้นเมื่อไหร่ นะครับผมขอเลยว่าทุกคน จะต้องกลับมารวมน้ำใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ ถามว่าเราพร้อมสูญเสียไหม เราต้องกลับไปถามตัวเราเองนะครับ เพราะพวกเราโตแล้ว เดินมาจนถึงวันนี้ตายกันไปตั้งเยอะไปอดนอนอดกินอดอะไรกันไปตั้งเยอะแล้ว เรารู้แล้วว่าเราได้อะไร นะครับ ก็ยังดีใจนะครับว่ามาแล้วยังเห็นพอไปบางพื้นที่นี้คนน้อยฝั่งนี้เยอะ นะครับวันนี้ก็ถือว่าพวกเราโอเคนะครับแม่วรรณาก็โอเค นะครับก็อยากจะฝากบอกนะครับพวกเราหลายๆคนวันนี้ เราต้องเข้าใจบทบาทนะครับ ว่าประชาธิปไตยที่เราใช้เป็นแบบทางอ้อม หมายความว่าพวกเราที่นั่งกันหน้าสลอนเนี่ยนะครับไม่สามารถจะไปนั่งในสภาได้หมด เราไปนั่งไม่ได้นะครับเพราะที่มันไม่พอ ยังไงมันก็ไม่พอจะทุ่งไหนมันก็ไม่พอ นะครับเราจึงต้องเลือกแบบทางอ้อมหมายถึงว่าเรามอบอำนาจให้สส เราไปลงคะแนนกาบัตรเพื่อมอบอำนาจให้สส เข้าไปนั่งทำงานแทนเราในสภา เพราะฉะนั้นวันนี้ จะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่อำนาจอยู่กับใครครับสสหรือเรา อยู่กับสสครับเรามอบให้สสไปหมดแล้ว ถูกไหมครับเรามอบให้ตั้งแต่วันเราไปกาบัตร เรากาบัตรเลือกตั้งเนี่ยหมายถึงว่าเรามอบอำนาจให้สสสสก็ไปทำหน้าที่ในสภาแทนเรา คุณจะยกมือหรือไม่ ก็เป็นสิทธิ์เพราะเราถือว่าเราได้มอบหมายอำนาจนั้นไปแล้วนั่นเรียกว่าประชาธิปไตยแบบทางอ้อม ถูกไหมครับคุณปัดตก112เราก็ไม่ว่าอะไร เราก็ยังนั่งอยู่เพราะเราก็มีความเข้าใจ นะครับ คุณจะปองดองหรือไม่คุณยกมือได้เลยถูกไหมครับ ในเมื่อสสในสภาเนี่ยกึ่งหนึ่งเนี่ยยกมือได้มันก็ผ่าน นะครับแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันก็จะวนมาหาเราอีก จะแก้ดีไม่แก้ดีจะแก้ดีไม่แก้ดี ผลสุดท้ายเพื่อนผม26คนแม่งโดนศาลรัฐธรรมนูญแจ้งความเฮี้ยนเลย มันก็วนตกกลับมาที่ประชาชน จะฝากนะครับถึงผู้มีอำนาจเราเป็นกำลังใจกันให้เสมอ แต่พวกท่านก็อย่าคิดว่าเราโง่ ถูกไหมครับ มันไม่ใช่วันนี้ประชาชนคนเสื้อแดงคิดได้ นะครับผมอยู่กับญาติวีรชน10 เมษา ผมก็ยอมรับว่าพวกเขาได้7.5 ล้านกันหมด7.7 ล้าน นะครับ เราอยู่บนความเศร้าโศกมาตั้งนานเราต่อสู้นะครับกันมาตั้งนาน วันเนี้ย หัวใจพวกเราอะแข็งแกร่ง นะครับ รอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าศึกเนี้ยเขาไม่ปล่อยคุณแน่เขาปิดประเทศแน่นอน นะครับถ้าตราบใดไอ้คนใจหมาสั่งฆ่าประชาชนมันยังอยู่แล้วเรายังเอาตัวมันไม่ได้ มันเอาเราตายแน่ ถูกไหมครับ วันนี้นะครับผมจะปลื้มใจมากเลยถ้าม็อบเสอ้ายแม่งไปทวงเพชรบูไดมอนด์เพื่อคืนซาอุดิอาระเบีย ผมถามมึงกล้าไหม กล้าไหม ถูกไหมครับเราเป็นเสียงข้างมากผมยอมรับนะครับว่าเขามีเสรีภาพที่เขาจะทำม็อบออกมาแล้วไม่รบกวนคนอื่น ไปอยู่ในสนามม้าก็โอเคอยู่ แต่ถ้าไปล้อมทำเนียบมันจะไม่ใช่ ประชาธิปไตย จริงๆประชาธิปไตยคือการไม่ไปรบกวนสิทธิ์คนอื่น เช่นเดียวกันถ้าคุณอยู่เป็นที่เป็นทาง เขาก็มีสิทธิ์นะครับ เราต้องยอมรับว่าสิทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมถูกไหมครับถ้าเราเป็นนักประชาธิปไตยไม่ใช่เฮ้ยมันจะมาเฮ้ยมันมาไม่ได้ เขาแสดงพลังได้เราแสดงพลังได้ ถูกไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ในทางประชาธิปไตยโดยมีเส้นแบ่งอยู่ว่ามันจะต้องไม่ไปล้ำเส้นกัน นะครับ มันจะต้องไม่ไปล้ำเส้นกันจะมาบอกว่าคนเสื้อแดงไม่รักนายหลวงได้ยังไง คุณมาชูป้ายเนี่ยรักนายหลวงรักนายหลวง คุณเอาสถาบัน มาทำแบบนี้ เขาจะต้องนึกให้ออกนะครับ มีรถขวางทางเข้านะครับกระบะยูสุบช6111จังหวัดแพร่ ใครเป็นเจ้าของรถครับ ใครเป็นเจ้าของรถช่วย ไปเลื่อนรถนิดนึงนะครับรถฝางทางเข้าออกเขาอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็คงจะพูดสั้นๆนะครับเพราะมาวันนี้มาในฐานะ คนขับรถของดาบชิดนะครับไม่ได้ตั้งใจมาขึ้นเวที นะครับไม่ได้ตั้งใจมาขึ้นเวทีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง หมู่บ้านเสื้อแดงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอเป็นกำลังใจให้น้องอาร์มนะครับ ว่าให้ได้ตำแหน่งทางการเมืองขอเป็นกำลังใจให้ดาบชิดว่าให้ได้ตำแหน่งทางการเมืองได้ไปนั่ง ทำงานช่วยพี่น้องบ้างก็ฝากกันเท่านี้ขอบคุณมากครับ